ใครที่อยู่ในสถานการณ์ no contact ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ลองมาอัปเดตซิว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไง จะต้องเป็นคนที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกัน ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ โอเค โอเคค่ะ ในช่วงแรกของการที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุย เขารู้สึกว่ามันก็เป็นฟีลแบบเหมือนได้เป็นอิสระ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง ได้ทำอะไรก็ตามในแบบที่เขาต้องการ คือพูดตรงๆก็คือเขารู้สึกว่าการได้เป็นโสดหรือการได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองอะ มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ทีนี้พอคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งเงียบหรือ no contact กันไปสักระยะหนึ่ง คือถ้าเป็นบางบางคนนะคะ ไม่ได้คุยกันอยู่ที่ประมาณ สี่ วัน สี่ สัปดาห์ก็รู้เรื่องแล้ว เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกเหมือนเบื่อหน่าย เหมือนเริ่มเซ็งนะ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้มีความสุขเหมือนอย่างในตอนแรกแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะ move on จากคุณแล้วก็ไปลองเปิดโอกาส ไปลองคุยกับคนใหม่ๆ แล้วเขาก็ไปได้คำตอบที่ว่ามันไม่มีใครเลยที่ตอบโจทย์เขาอะได้ดีเหมือนคุณ แต่การ no contact เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าช่วงระยะที่เร็วที่สุดก็คือ สี่ วัน สี่ สัปดาห์ แต่บางกรณีแล้วแต่เคสนะ คุณกับเขาจะต้อง no contact กันถึง สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ มันถึงจะแสดงผลนะ กลายเป็นว่ามีความสุขก็เนี่ยช่วงแรกเนี่ยเห็นไหมดูจอยๆ ดูรู้สึกว่าเหมือนฉันจะไปทำอะไรก็ได้ จะคุยกับใครก็ได้ จะเดินทางไปไหนก็ได้ แต่บทสรุปก็คือมันมีความสุขแค่ช่วงแรกๆ แต่เขาก็ได้เรียนรู้ในที่สุดนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะชีวิตในตอนที่ไม่มีคุณอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าแล้วพอไม่มีคุณอ่ะเขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงคุณบ้างไหม มาดูซิ คิดถึงบ้างไหม โอเค ไพ่ก็ยังขึ้นมาในทิศทางเดิม ใบแรก ช่วงแรกที่ no contact ความเป็นอิสระเนอะ เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาจะคุยกับใครก็ได้ การโสดน่ะมันดีมาก เห็นไหมคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบ เอ่อ golden time เลย ช่วงเวลาทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกที่ no contact กัน เขามีความสุข เขาปล่อยจอยชีวิตของเขาไปเต็มที่ ไม่ได้มาเสียเวลานั่งคิดถึงคุณ แต่พอผ่านไปช่วงระยะหนึ่งอะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะอยากรู้ว่าในฝั่งของคุณเป็นยังไง ก็ในเมื่อต่างคนต่างนิ่งเงียบ เขาก็เริ่มเข้ามาส่องนะคะ ส่องแล้วรู้สึกยังไง ส่องแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นอาการออกจากชีวิตของเราไป แต่ไม่ได้มีความสุขแล้วไงนะคะ มันสุขแค่ช่วงแรกนะคะ พอเวลามันผ่านไปอ่ะ เขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณ เริ่มมีการเข้ามาส่อง แล้วเริ่มรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจอ่ะ ที่วันนั้นเขาตัดสินใจเดินออกจากคุณไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อซิว่า แล้วเขาอ่ะมีความรู้สึกที่อยากจะติดต่อกลับมาบ้างไหม มาดูซิ เขาคิดจะติดต่อกลับมาหรือไม่โอเค เดี๋ยวเราเลือกไพ่มาสิ เขาคิดจะติดต่อกลับมาบ้างไหม หกถ้วย คนรักเก่าคิดถึง คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่คุณกับเขาเคยมีกันและกัน มีความผูกพัน มีความรัก มีความห่วงใย บางกรณีเป็นเรื่องของรักต่างวัยด้วยนะ อ่ะ คิดจะติดต่อกลับมาบ้างไหม เขายังเสียดายคุณอยู่ เขายังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป เขายังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ด้วยความรู้สึกเสียดาย คือถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะ no contact กัน ไม่ได้ติดต่อ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาอ่ะจะอยากตัดจบกับคุณนะ เห็นไหมคะว่าเขายังยืนนิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ สี่ถ้วยเขาคิดจะติดต่อกลับมาไหม โอเค เขาคิดจะติดต่อกลับมา แต่ว่า energy แรก เขาคิดจะติดต่อกลับมาในวันที่คุณอาจจะไม่ได้รอเขาแล้ว ในวันที่คุณอาจจะอยู่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ ก็คือประมาณว่าติดต่อกลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการ หรือประเด็นที่สอง เขาจะติดต่อกลับมา แต่ว่าการติดต่อกลับมาของเขาอาจจะไม่ใช่การกลับมาในลักษณะว่ามาคบกันมาเป็นแฟนกัน แต่อาจจะมาในรูปแบบอยากจะกลับมาคุยอะนะคะ กลับมาคุยอาจจะคุยกันแบบเพื่อนพี่น้องหรือเป็นอะไรก็ได้ ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะกลับไปเป็นแฟน ทีนี้ขอเปิดไพ่เพิ่มสิว่า เพราะอะไรเขาถึงยังไม่อยากกลับมาเป็นแฟนกับเรา ราชาดาบ แล้วใบต่อมา สองดาบ อืม คือมันเหมือนกับว่าตัวเขาอะยังไม่มั่นใจนะคะ เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะ เขาอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งไว้เติมเต็มไว้เป็นกำลังใจ แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องที่ ที่จะมีความรักในรูปแบบของความจริงจังนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อกลับมาทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอะครั้งเนี้ย จะไปในแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม มาดูซิ จะไปในแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ถามว่าจะดีกว่าเดิมไหม คือเขายังเป็นคนที่ ติดความรักอิสระ แล้วก็ อยากมีใครนะ เห็นไหมคะ อยากมีใคร แต่ดูเขาก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังว่ากลับมาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงไหม เขาจะรักและใส่ใจเราขึ้นไหม คนคนนี้เขาเปลี่ยน เอ่อ ให้คุณยังไม่ได้หรอก เขามีความเป็นตัวเขาชัดเจน แต่ถามว่าเขาจะปล่อยคุณไหม เขาก็ไม่คิดจะปล่อยคุณนะ เขายังจะพยายามกลับมา มีบทบาทในชีวิตของคุณ และถ้าคุณพยายามที่จะไป เขาก็จะ เอ่อ อาจจะเว้นระยะห่างในช่วงที่มีปัญหากัน แต่พอสถานการณ์ดีขึ้น เขารู้จังหวะเวลาแล้วเขาก็จะกลับเข้ามานะคะ แต่กลับเข้ามาแล้วจะมาพยายามเป็นคนที่ เอ่อ ใส่ใจคุณมากขึ้นไหม ก็ไม่ เขาก็จะยังเป็นเขา ทำอะไรตามอารมณ์ ขอดูซิว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเรา คือเขายังสนุกกับชีวิตที่เป็นโสด เขายังสนุกกับกิจกรรมต่างๆมากมายในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ และคนคนนี้เขาก็ยังชอบ ชอบอยู่กับตัวเองอะ ชอบใช้เวลาไปเรื่อยๆ คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆ คือไม่ชอบมาจดจ่อกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ไพ่ The World เขาชอบอิสระ เขาชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา นะคะ ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คือจริงๆเขาชอบความอิสระการท่องเที่ยวการเดินทาง ในโลกของเขาอ่ะ มันไม่ได้หมายถึงว่าการที่จะต้องมีแฟน การที่จะต้องมีคนรักเท่านั้นนะ แต่มันหมายถึงเขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เขาจะไปไหนก็ได้ โดยที่ตัวเขาเป็นคนที่กำหนดชีวิตของเขาเองนะคะ อืม แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าในชีวิตของเขาอ่ะ หมายถึงว่าเขามีอิสระทุกอย่างแล้ว แต่เขาไม่มีคุณอ่ะ เขาก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เสียดาย เสียดายในความสัมพันธ์นี้ เชื่อว่าคนคนนี้ยังเฝ้ามองคุณอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มของคนที่ คนเก่าคนนี้ เห็นไหมคิดวนเวียนนะ คิดที่จะติดต่อกลับมานะคะ เขารอจังหวะเวลาอยู่ อืม โอเค พลังงานของเขาบ่งบอกว่ามีแนวโน้มที่คนคนนี้จะติดต่อกลับมาอย่างเร็วนะคะ ภายใน หก สัปดาห์นะ แต่บางกรณีเนี่ยอาจจะถึง หก เดือนได้นะ แต่หมอก็มองว่ามันมีโอกาสสูงที่คนคนนี้จะติดต่อกลับมาหาคุณในช่วง หก สัปดาห์นับจากนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหมอ Natcha ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ